ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุยหุย สุดยอดเลยอ่ะ ดีอ่ะจ๋วยอ่ะสวยมาก ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย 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 สุดยอดเลยอ่ะ ดีอ่ะจ๋วยอ่ะสวยมาก